เราอยากทำหนังผีสยองขวัญที่ที่สนุกนะครับที่เป็นเหมือนเราดูรถไฟเหาะสนุกสนานบันเทิงเลยแหละเน้นเน้นความบันเทิงแล้วที่ให้มันแตกต่างจากหนังผี ผีไทยในปัจจุบันทั่วไปคือไม่ใช่แค่ผีหลอกทีนี้เราอยากได้ผีที่มันสามารถที่จะ ฆ่าคนได้
มันเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของเพื่อนผมเองแล้วก็ซึ่งชื่อทองสุกเลยครับผมว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะก็จะมีมีมีช่วงที่แบบเพื่อนหายสาบสูญเพื่อนเพื่อนในชั้นเรียนน่ะก็จะหายสาบสูญไป
ทองสุกอยู่ไหนบอย ฮะ
ชิบหายแล้วอะ
การหายไปของเพื่อนคนนี้มันมันมีเหตุบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันมันมันน่าสงสัยมากก็เลยก็เลยเป็นเป็นต้นตอของเรื่องทองสุก สิบสามอันนี้ด้วยครับ
ผมตั้งใจว่าถ้าเกิดผมได้ทำหนังผมจะทำหนังเรื่องประมาณอย่างเงี้ยครับ คนที่โดนเพื่อนแกล้งแล้ววันหนึ่งเราไปแกล้งเขามากๆมันจะเกิดอะไรขึ้น
ตกลงเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่
มันอาจจะไม่สนุกต่อมาอะไรเงี้ยครับ
เราก็ได้คุยกับคุณแป๊บว่า เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ Thongsuk 13